สวัสดีค่ะ my friend ได้เวลามาเช็คอินกินอร่อยกับเจนนี่อีกแล้วนะคะ ร้อนเนาะ ร้อนแบบนี้ก็ต้องมากินอาหารร้อนๆอร่อยๆกับเจนนี่ดีกว่านะคะนี่ที่นี่เมนูที่เจนนี่พามานะขอบอกว่าบำรุงกำลังช่วยลดโรคด้วยช่วยดับพิษด้วยนะคะกับเมนูก๋วยจั๊บที่ไม่ธรรมดานะคะก๋วยจั๊บสถานฟ้า ทำเป็นอะไรเฮ้ยเซ้งก๋วยจั๊บสถานฟ้านั่นเองนู่นไป สวัสดีค่ะคุณแม่รุ่งเรืองนะโอ้โหคุณแม่เรี่ยวแรงยังดีอยู่เลยนะคะโอ้โหก๋วยจั๊บสถานฟ้าเปิดมากี่ปีแล้วคะคุณแม่
สวัสดีค่ะ ค่ะ <laughs> เกือบ 20 ปีแล้วค่ะ
เกือบ20 ปีแล้ว
ค่ะ
ก๋วยจั๊บสถานฟ้าทำไมมันถึงต้องสถานฟ้าคะคุณแม่ชื่อมาจากไหน
ชื่อมาจากลูกสาวตั้ง
ลูกสาวเป็นคนตั้งให้เลยอย่างนี้อยากจะสถานฟ้าก็เอามาตั้งเลย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ เป็นไทยๆไงคะ
อ๋อ
สถานบูริม สถานอะไรเยอะแยะแล้ว เอาไทยมั่ง <chuckles>
สถานฟ้ามาโอ้ก๋วยจั๊บของเราที่นี่เคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ อยู่ที่ความสดของของ แล้วก็อยู่ที่เครื่องปรุงต้องที่หนึ่ง
เครื่องปรุงอันนี้เป็นสูตรลับของทางร้านไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยนะที่เขาบอกว่าโด่งดังแล้วก็เป็นที่ล่ำลือกันมากเลยนะคะก็นั่นก็คือน้ำซุปของที่นี่เขาบอกว่าน้ำซุปเป็นยาด้วยเหรอคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
ยังไงอะคะคุณแม่ขา
ก็คือน้ำใสเนี่ย คนจีนเราเนี่ย ถ้าเวลาเป็นหวัดเป็นอะไร หรือว่าอยากจะเปิดรูขุมขนทั้งหมดทั้งตัวเลยนะคะ
ค่ะ
พริกไทยค่ะ สุดยอด
มี2สูตรนั่นก็คือน้ำข้นน้ำใสต่างกันยังไงคะคุณแม่ขา
เครื่องน้ำข้นนี่เป็นเครื่องต้ม แต่ถ้าเครื่องน้ำใสนี่เป็นเครื่องตุ๋น
แล้วอย่างหนูนะคะหนูแบบมีอาการแบบไอเจ็บคออย่างเงี้ย <coughs> หนูควรกินน้ำข้นหรือน้ำใสดีคะน้ำข้นใช่ไหมคะ
น้ำข้นค่ะ ใช่ค่ะ จะทำให้ชุ่มคอ
งั้นหนูขอก๋วยจั๊บน้ำข้น1ชามค่ะคุณแม่
ค่ะ
อยู่ตรงนี้แล้วนะคะเมนูก๋วยจั๊บน้ำข้นที่สามารถดับพิษของเราได้นะคะอันนี้เหมาะสำหรับคนที่เจ็บคอนะคะหรือไอนะคะกินแล้วก็จะคล่องคออย่างที่คุณแม่บอกเลย ส่วนเมนูก๋วยจั๊บน้ำใสนะคะเมื่อกี้ได้ลองชิมแล้วขอบอกว่ามีความเผ็ดร้อนของพริกไทยจริงๆนะคะมันเป็นน้ำใสกินแล้วกลิ่นก็จะขึ้นจมูกความเผ็ดร้อนก็จะแบบซีดขึ้นแบบขึ้นหน้าเลยอย่างนี้ กินแล้วตื่นใครที่แฮงก์มาคือหาย มาชิมเมนูก๋วยจั๊บน้ำข้นกันหน่อยดีกว่าโหหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะนี่หมูกรอบที่นี่เห็นประทับใจตั้งแต่แรกพบเลยนะคะเพราะหน้าตาน่าทานมาก my friend ชิ้นก็แบบกำลังพอดีเลยนะและพิเศษมากไม่เหมือนใครไม่เหมือนร้านอื่นเลยนะคะมีที่นี่ที่เดียวนี่ ไส้สะดือโชคดีวันนี้มาแล้วก็ได้เจอไส้สะดือด้วยนะคะเพราะว่าคุณแม่บอกว่านานๆครั้งถึงจะ หลุดมาถึงที่ร้านนะคะส่วนใหญ่ไปภัตตาคารหมด งอน นี่ชิมน้ำกันเลยดีกว่าสำหรับน้ำข้นนะคะที่ช่วยเรื่องอาการเจ็บคอหรือไอ มันเหมือนกิน เขาเรียกอะไรอ่ะน้ำยาสมุนไพรจีนที่มีความข้นหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้มีความเข้มข้นของยาจีนมากขนาดนั้นจนถึงขั้นว่ากินไม่ได้มันกำลังแบบมีแบบรสชาติของยาจีนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยบวกกับความข้นเวลากินมันก็เลยแบบลื่นอ่ะคล่องคอดี แม่เฟรม พอบอกว่าหมูกรอบอ่ะคือกินดูแล้วก็รู้เลยว่ามันเป็นของใหม่สดจริงอ่ะมันมีความนุ่มมันไม่เหม็นหืนนะแล้วก็รสชาติมันจะมีความเค็มเล็กๆอ่ะกินกับน้ำก๋วยจั๊บแล้วมันอร่อยดีมากเลยอ่ะส่วนทั้งไส้ทั้งตัวเนื้อตัวปอดอะไรเงี้ยมันมีความนุ่มหมดเลยอ่ะคือลวกแบบ มันต้องมีวิธีการลวกที่ทำให้นุ่มมันไม่ได้ลวกนานจนมันเหนียวเกินไปอ่ะ กินแล้วได้สุขภาพมากนะคะช่วยดับพิษลดไข้โอ้โหใครป่วยเป็นอะไรก็มากินได้เลยนะคะ ถ้วยนี้เป็นยาขนาดนี้ราคาเพียงแค่50 บาท โอ้โห50 บาทรักษาหลายโรคนะคะเนี่ยที่นี่เฮ้ยที่นี่นะคะร้านเซ้งก๋วยจั๊บสะท้านฟ้านะคะอยู่ที่ถนนประชาอุทิศนะคะแยกเหม่งจ๋ายนะคะเปิดกันทุกวันยกเว้นวันศุกร์นะคะตั้งแต่ 10:30 ถึง 2 ทุ่มครึ่งนะ มาเห็นไหมบอกแล้วซีเล็กแบบเจนนี่ healthy จะตายเฮ้ยสโลแกนเปลี่ยนอ้าวก็กินแล้วมัน healthy อ่ะไม่ซีเรียสด้วยก็ได้